ที่เป็น ไม้อะไรที่มันเพราะว่า
สวยๆหน่อย
เพราะว่า พระที่ผมได้รับมันเยอะ อยู่ในห้องนอนผมน่ะ
อืม
มีแต่ ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นซึ่งบางทีผมอาจจะรับไม่ไหว
ครับ
เพราะว่ามันหลายอาจารย์เหลือเกิน เนาะ ทั่วทุกภาคของประเทศ
อยู่รวมกัน
รับกันไม่ไหวนะ อย่าไปแผ่ บารมีให้คนอื่นได้มากราบไหว้หรืออาจจะทำตรงนั้นด้วย อันนี้แจ้งให้ทราบคือ เพราะทุกอย่างที่ผมมีผมก็จะเอาออกมาไว้ที่ตรงนี้ อาจารย์ก็จะดูแทนอีกทีว่า เราจะสร้างแบบไหน
ข่าวนี้
อาจจะมีตรงนี้อาจไม่มีร้านค้าอาจจะเป็นที่พักนั่งพัก ครับเราบวงสรวงอะไรก็จะนั่งพัก ทำเป็นเหมือนกับ ที่พักเหมือนกับพระธาตุพนมข้างๆนะพระเจดีย์เนี่ยก็ทำเป็นที่พัก มีสองฝั่ง ร้านค้าก็อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็อาจจะมูลค่าเพิ่มเกินนะทางนู้นอ่ะ
เปิดข้างหน้ามา
ไป จะจองก็รีบจองเด้อ
จองแล้วจองแล้ว
มีคนจองแล้วค่ะ
จองท่า
เอาละครับ
ว่าแล้วว่า
แล้ว
ฝั่ง
จะทำร้านอาหารแบบยกพื้นนะ
ทางด้านนั้นนะครับ
ครับครับ
คะแล้วก็มีทางเดินให้
ที่ลุงพลบอกที่บอกว่าอยู่ตรงสะพานนะครับจะ
ครับ
ให้
มีร้านค้าเกิดขึ้นนะครับผม
วันนี้ค่ะโอ้ ถมเลยถมเลยสาเหตุที่ถมแล้ว
ครับถ้า
ส่วน
ฝั่งนู้นก็ทำได้ไหมน่ะ ได้ป่ะ
ข้ามไปกินคน
ฮะ
ต้องทำสะพานครับลุงพล
ไปข้ามข้ามไป
ต้องมีสะพาน
มีสะพานอยู่แล้วค่ะทำ
สภาพมีแล้วน่ะ
โอ้ย
ทางลงดีๆก็ได้
เวลายาม
ต้องต้องทำ
อยู่
ฝนน่ะก็ลากพอดี
สะพานครับทำทางครับผม
โอ้
อยู่อยู่อยู่ที่ลุงพลจะอนุญาตให้ไปหรือเปล่า
ตกน้ำ
ถ้าเป็นช่วงฝนช่วงหน้าฝนน่ะอยู่ตรงไหนเขาก็ไม่ไปครับถ้ามันแฉะ
จุด จุด
ฝั่งนู้น
จุดพรมแดน
จุดพรมแดน
ฝั่งนู้นฝั่ง
อืมจุดพรมแดนถ้าลุงอนุญาต
ถ้าถ้าลุงพลอนุญาตก็คงมีคนไป
ทำราวสะพานสองข้าง
อ๋อตรงนู้นก็ ตรงนู้นมันที่ของคนอื่นเขาที่
กันตก
อันตรายพรมแดนนะ
รัฐมั้งเพราะว่าพูดเฉยๆผมพูดเฉยๆผมไม่ใช่ว่าแนะนำให้ไปนะเขาไม่อนุญาตไปไม่
นะ
เราไปฝั่งโน้นลุงพล
ได้
มันถึงข้อมูลเดี๋ยวเห็นกัน
เออให้เห็นวิวบ้างนะ
ไปจองแล้ว เออ
แบบ
แถวหลังก็ทำได้เนาะ
เออ
เออข้างหน้าต่างหากข้างหลังก็เป็นตลาดซ้อนตลาด ตลาดซ้อนตลาดมันก็ดีอีกอย่าง
ได้มันมีทางเข้าเขาส่งทางให้อยู่ก็ใหญ่
อะไรนะจงทาง
จงทาง
จงทาง
ภาษาโคราชได้จงทาง
อ่านี่เป็นภาษา
ภาษาไทยนะคะ
อ่า
ภาษา
วันละ
จงทางนะครับ
ไทย
ภาษา